สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิง อี คิ บิวตี้ อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ วันนี้นะคะก็จะมีหูกวางเรนเดียร์ตรงนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะหนูก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ก็เลยว่าจะมารีวิวขาตั้งกล้องที่หนูซื้อมาใหม่นะคะทุกคน ก็พอพูดคำว่ารีวิวนะคะ เราก็จะอยู่ในช่วงรีวิวชิวเวอร์อันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเวอร์วังอลังการหน่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ ก็จะมาดูจากกล่องก่อนนะคะทุกคน <laughs> นะคะก็จะเป็น เอ่อ ดี เค สามแปดแปดแปด นะคะ ทุกคน อันนี้หนูไม่รู้นะคะ ว่ามันใช่ชื่อแบรนด์มันจริงๆหรือเปล่า เพราะหนูก็เห็นแต่อันนี้ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ความจริงมันไม่ มันไม่ได้เยินแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามาทำมันเยินนะจ๊ะทุกคน นี่ก็จะเป็น เขียนว่า ดี เค สามแปดแปดแปด Mobile Phone Tripod Camera Tripod นะคะ อันนี้อ่านไม่ออกนะคะทุกคน ถ้าอ่านผิดก็คือขออภัยนะคะ เพราะว่าอ่านไม่ออกนะจ๊ะทุกคน โอเค ภายในกล่องนะคะ เขาก็จะ ก็จะมีถุงอันนี้นะคะ ห่อขาตั้งกล้องอยู่นะคะ แล้วหนูก็ทำมันเยินอีกแล้ว แล้วก็ข้างในกล่องนะคะจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็แบบเวลาเราจะใช้ใช่ไหมคะทุกคน มันจะมีขาตะเข็บอยู่ตรงนี้นะทุกคน ตามล็อกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ปลดล็อกมาทีละอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ความจริงนะคะ สมมติว่าเราอะอยาก เราแบบจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน เราจะตั้งไซส์ขนาดนี้ก็ได้ วิธีตั้งนะคะ ก็แค่ดึงตรงกลางตรงนี้นะคะทุกคน ตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้นะนี่ โอ๊ยทำไงดี ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง นี่แกนกลางเลย แล้วก็ดึงลงมา ก็ดึงดึง ก็ดึง ก็ดึง ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคืออันนี้คือมันหักตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ยเนี่ย ตรงเนี้ยมันหักตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ของใครไม่หักก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าหักไม่ต้องตกใจนะ ก็สามารถประกอบใหม่ได้นะคะ อุ้ย อุ้ยทำไมแข็งจัง ปกติก็ประกอบได้นะทุกคน เออได้แล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อืม นะคะทุกคน นี่เราสามารถตั้งแบบนี้ได้นะคะ นี่ โอ้ยห้องยังไม่ได้เก็บเลยทุกคน คือแบบไม่อยากให้เห็นสภาพโต๊ะนะคะ ก็จะแบบนี้ นี่คือตั้งเลเวลหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนทำไมเราไม่ใช้กล้องหลังวะ งงไหมงง โอเคนะคะ พอเราแบบอยากจะให้มันยาวขึ้นกว่านี้ เราก็แค่ปลดตรงนี้นะคะทุกคน อีตะปุ่มตะป่ำแรก ดึงปุ๊บ ดึงออกมานะคะ ก็จะแบบนี้ แล้วก็พอเราดึงออกมานะคะ พอสุดๆแล้วก็ล็อกนะคะ แล้วก็ทำเพิ่มอีกนะจ๊ะ ดึงตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาเด้อปึ๊บ ล็อก ดึงตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาปึ๊บ ล็อกนะจ๊ะทุกคน เราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม โอเค พอเราอยากได้ยาวกว่านี้เราไม่สะใจใช่ไหม ดึงตะปุ่มตะป่ำตรงนี้นะคะ ดึง ปึ๊บ แล้วก็ล็อก ดึง ล็อก แล้วก็ดึง แล้วก็ล็อกนะจ๊ะ เราเดี๋ยวเราจะเร่งสปีดให้นะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะดูน่ารำคาญไปนะจ๊ะ โอเค พอเราได้แบบนี้ เห็นไหม มันยังยาวไม่พอใจนะคะ แล้วก็นี่ ใหญ่เกินนะทุกคน จะมีตะปุ่มตะป่ำมาสุดท้ายใช่ไหม ดึง กลาง <laughs> โอเค อุ้ยยากอ่ะ พื้นที่ไม่พอนะนี่ ดึงล็อก ถ้าไม่ล็อกนะคะ มันจะแบบ มันจะปลุดออกนะคะ ทุกคนมันจะไม่อยู่ให้ อันนี้หนูซื้อจากงานทุ่งนะคะ ทุกคนใน Shopee Lazada อะไรก็มีนะจ๊ะทุกคนมันยาวมากสูงมากเดี๋ยวเราจะลองวางกับพื้นนะคะ เฮ้ยเพื่อนวางแล้วนี่ คนมันยาวมากเลย เนี่ยยาวอย่างนี้เลย นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะหดก่อนนะเพราะว่าเราไม่สามารถใช้แบบนี้ถ่ายนะคะ ทุกคนมันยาวเกินนะ พอเราจะเอาออกเราทำยังไง เห็นเห็นตะปุ่มตะป่ำไหมคะทุกคนดึงขึ้น แล้วก็ดันเข้านะคะ แล้วก็ล็อก ดึงขึ้น ดันเข้าล็อกนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นดัน เอ้ยเข้าล็อกมันไม่ได้บอกอันนี้ขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าเสียเวลาทำยังไงดี อย่างนี้นะคะทุกคนดึงหมดเลย ดึงตะปุ่มตะป่ำออกมาเลย ดันเข้าทีเดียว มันจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนมันจะเทอะเทอะท่าได้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมซูมก่อน เฮ้ยซูมไม่ได้หรอ ไม่ต้องซูมนะคะทุกคนมันก็จะแบบเปิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใช้นิ้วแบบนี้นะคะ ก็ แบบนี้เลยก็จะเท่ๆนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครปณีประนอมปณีประนอมอะไรนะคะ ก็ดึงออกทีละอันนะคะ อุ้ยทำไมเสร็จเร็วจัง ก็จะกลายเป็นสั้นจู่ๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วในตัวเขานะคะจะแถมเอ่อโต๊ะเต้าซันเต้าหัวล็อกโทรศัพท์นะคะทุกคน แล้วตรงนี้มันจะมีน็อตตรงนี้นะคะ ก็แล้วก็อันนี้ปักลงไปนะคะอันนี้ตรงนี้มันจะมีตูดมันจะมีรูอยู่นะคะ ก็ปักแล้วก็หมุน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 เลยนะคะ หมุนไปเรื่อยๆจ้า โอเคมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน จะอยู่อย่างนี้นะ โอเค แล้วถ้าแบบ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งลัดขั้นตอนนะคะ เราก็จะอยู่อย่างนี้ก่อน ตรงนี้นะคะมันสามารถปรับได้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปรับอะไรเดี๋ยวหนูขอทดลองก่อน เฮ้ยส่งข้อความมาดิ อะไรวะเฮ้ยหนูไม่รู้เรื่องเลย อ๋อเราสามารถเงยขึ้นเงยลงได้นะคะนี่ไม่เงยได้ ถ้าไม่รู้จักคำว่าเงยนะคะ ก็แบบโอ๊ยก็ไม่ถูกกันทุกคนหนูเป็นคนลาวอ่ะทุกคนแบบไม่ใช่สิหนูเป็นคนอีสานนะคะ หมุนทางไหนล่ะสู ทางเนาะ อะไรนี่ ก็ยังเงยไม่ได้บอก ไว้น็อตจะหลุดแล้ว ไม่ได้หมุนผิดทุกคนหนูหมุนผิด เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ นี่นะคะทุกคนเอ้าทำไมเงยได้ อะไรวะ อะไรวะ <laughs> ทุกคนขอแก้แป๊บหนึ่ง ทุกคนคะมันไม่เงยแล้วนี่ แข็งทะเลาะทะแล่เลยแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นกั้นๆแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ทำไมทำไมมันเอียงอ่ะอ๋อปรับได้ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราก็สามารถเปิดนี้ได้เปิดนี้ได้เปิดนี้ได้นะคะแต่ว่าข้างหน้าข้างหลังไม่ได้เราต้องหมุนตรงนี้นะคะมันค่อยเงยขึ้นเงยลงได้ ค่อยเงยขึ้นได้แล้วก็สามารถ ตรงนี้คืออะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวหนูขอลองก่อน ทำอะไร คือ อะไรวะอุ้ยน็อตจะหลุดออกแล้ว อ๋อหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้อ๋อ เอาตัวอย่างนี้เราก็หมุนเข้า เฮ้ยอันนี้ไม่รู้นะนี่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ดูเลยนะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปเล่น speed เอานะคะก็รำคาญเนาะ นี่นะคะก็ได้แล้ว ตาดาแล้วตรงนี้ก็มีไว้ทำไมมาดูกันเลย จะคลายข้อสงสัยทั้งหมด แต่ว่า มันก็ทางที่ของคุณเดี๋ยวเฮ้ย อีเหี้ย อะไรเนี่ยเร็วไป พัง พังอ่ะ มันพังอ่ะ ทุกคนเนี่ยเฮ้ยมันดึงออกมาได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันดึงออกมาได้อีก อะไรวะ เฮ้ยไม่รู้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นมากว่าดีใจเลยทุกคน อ่ะเอาลงไม่ได้ เฮ้ยไม่รู้เลยนะนี่ เมื่อกี้นะคะทุกคนคือบอกมันหมุนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้น็อตที่มันยึดตรงเนี้ยนี่เนี่ย เนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดออกมาอยู่ดีๆมันก็หลุดออกมาเว้ยแล้วก็เลยสงสัยว่าทำไมมันหลุดออกมาได้มันมีช่องตรงนี้ค่ะทุกคนนะอุ้ยยังไงก็มองไม่เห็นหรอกทุกคนแต่ว่ามันจะมีช่องข้างล่างนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยแล้วมันก็จะหมุนได้เองนะคะทุกคนเฮ้ยตกใจมากเมื่อกี้เกือบพังนะคะทุกคนโอเค โอเคแปลว่าแสดงว่าไอเนี้ยมันสามารถเนี่ยไอตัวเนี้ยเราหมุนมันหมุนออกใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ดึงหัวออกมาได้ก็จะเป็นติดกระเสือร่องรอยห้อยหัวอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็ปรับได้ตรงนี้ก็คือปรับให้มันเงยขึ้นเงยลงนะคะทุกคน เออข้างล่างปรับทำไมวะ อ๋อไอไอข้างล่างนะคะทุกคนแป๊บนึงนะขอยึดก่อน ไอข้างล่างตรงนี้นะคะนี่ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่นี่ ตัวนี้นะคะเป็นตัวล็อกตัวล็อกไอ้นี่นะ โอเคนะคะนี่ไอตัวเอ่อ ดี เค สามแปดแปดแปดนะคะเขาก็จะแถมเจ้าตัวรีโมทมาให้นะคะทุกคน ตรงนี้เขาเขียนว่า คาเมราโอ้ยมองไม่เห็น คาเมราสามร้อยหกสิบนะคะแล้วข้างล่างเขียนว่า Android นะคะตอนแรก เอ้ยแล้วก็จะมี iOS ข้างล่างตรงนี้ด้วยนะทุกคนหนูก็คิดว่าไอ้ข้างบนอ่ะมันจะเป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายวิดีโอใช่ไหมทุกคนที่มันเป็นกล้องเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ ไอ้ตัวข้างล่างจะเป็นพวกแบบโทรศัพท์ Android หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็น Android อ่ะทุกคนหนูก็แบบคิดอย่างนั้นแล้วทีนี้คือหนูใช้ Oppo ไงทุกคนมันเป็น Android ใช่ไหมคะทุกคนหนูก็กดปุ่ม Android เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยทุกคนนะเฮ้ยไม่ดูนะนี่ เฮ้ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะนะคะ พูดอะไรอันนี้คือก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะปุ่มข้างล่างใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยไอ้ปุ่มตรงเนี้ยใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วปุ่มตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนก็คืองงว่าทำไมมันต้องแยกเป็นสองปุ่มอันนี้คือก็คือไม่เข้าใจนะคะแล้วปุ่มไอ้รีโมทนะคะมันจะเก็บตรงนี้ ก็ใส่เข้าไป ข้อดีของรีโมททำเพื่ออะไรก็คือสมมติว่าหนูยืนอยู่ไกลๆใช่ไหม ความจริงมันยืนอยู่ได้ไกลกว่านี้ค่ะทุกคนแต่ว่าห้องหนูแคบไง อ่ะอันนี้คือยืนติดแล้วนะทุกคนเนี่ยคือติดตู้เสื้อผ้าแล้วถ้าถ้าไกลกว่านี้คือไม่เห็นกล้อง นะคะทุกคน เนี่ยเราก็สามารถกดหยุดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูยังไม่อยากหยุดตอนนี้ไงทุกคนหนูขี้เกียจไปตัดคลิปอ่ะทุกคนเข้าใจไหม โอเคค่ะทุกคน พอเราใช้เสร็จสรรพใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็เราจะเก็บ มันไม่มีที่เก็บนะคะ กลัวหายก็แบบใส่ข้างตรงนี้เลย นี่ทุกคนมันกิ๊บเก๋อโลกาล่ามาก อะไรวะ พูดอะไร กิ๊บเก๋มากอะทุกคน อันนี้หนูซื้อมาในราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ความจริงมา สองร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน มันมีอีกอันตัวหนึ่งนะคะ มันจะราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีรีโมทนะคะทุกคน แต่ความจริงหนูก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้รีโมทหรอกทุกคน แต่ว่าเนี่ยคือตอนนี้หนูก็ใช้รีโมทอยู่ และตอนนี้คือถามว่ารีโมทตัวนี้ใช้ยังไงไม่ใช่แบบสุรุ่ยสุร่ายแบบไปกดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน เราต้องบลูทูธนะคะทุกคนนี่ตรงนี้ไฟ ตรงนี้นะคะ ข้างข้างรีโมทมันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะคะคำว่า on ก็คือเปิดสวิตช์นะคะทุกคนคำว่า on ก็คือเปิดสวิตช์นะคะทุกคน และคำว่า off นะคะ ก็คือปิดสวิตช์นะคะ เวลาเราจะปิดใช่ไหมทุกคน แล้วก็กดปุ่มปุ๊บ มันวิดีโอนะคะ ก็จะ stop นะคะ แล้วก็ save ลงในเครื่องเราไปเลยนะจ๊ะทุกคน ก็แบบเราไม่ต้องใช้มือจิ้มอย่างนี้นะทุกคน เราก็แบบแค่กดไกลๆก็แบบปึ๊ก แล้วก็เสร็จแล้ว คือเหมาะแก่การถ่าย TikTok มากเลยนะทุกคน อย่างเช่นแบบ เราจะถ่ายอยู่ไกลๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องมีคนจับกล้องมันก็ถือกล้องใช่ไหมทุกคน แล้วก็แค่กางอีตัวเนี้ย แล้วก็แบบเอารีโมทตัวเนี้ยกดอยู่ไกลๆ แล้วก็แบบเต้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรก็แล้วแต่ไปนะคะทุกคน ก็แบบเออ ก็ดีอย่างนี้แหละทุกคน ถามว่าพอเรากางน้องปลาหมึกเสร็จเราจะทำยังไง เอาใหม่ โอเค สมมติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน พอเราจะเก็บนะคะ เราก็กลับจับไปที่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นไม่งั้นก็แบบหุบอย่างนี้เลย ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถอดหัวด้วยนะคะ เพราะมันจะเก็บยากนะคะ ไม่ก็สิบสองนาทีเลิศไปเลยนะคะ พอเราจะเก็บแล้วก็หักตรงนี้ลงมาปึ๊บ แค่นี้นะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงดำนะคะ สิบสามนาทีอ้อเยี่ยมยอด เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันนี้คือ อันนี้คืออีกช็อตหนึ่งนะคะ เพราะช็อตเมื่อกี้หนูกดสวิตช์ปิดไป แต่หนูจะเหลือรีโมทไว้ก่อน เพราะว่าหนูจะใช้รีโมท ก็เก็บใส่ถุงดำของเขานะคะ ปึ๊บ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 นะคะ แล้วก็เก็บหัวลงไปด้วย ถามว่าเอามารีวิวทำไมอยากอวดเหรอ ไม่ได้อวดนะคะทุกคน แค่อยากจะแบบแนะนำเฉยๆว่าควรซื้อไหมหนูว่าอันนี้ก็ควรซื้ออยู่นะคะทุกคนสำหรับ เอ่อมือใหม่ก็ได้หรือว่าแบบมืออาชีพก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยจ้า คือคือแบบคือดีจริงๆนะตัวเนี้ย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามนะคะ แล้วก็กระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย